สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของธงโภชนาการ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กับคุณครูสุทธิศักดิ์โพเจริญ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ ซึ่งในแต่ละหมู่ให้สารอาหารที่แตกต่างกันไป เริ่มจากหมู่ที่หนึ่งให้สารอาหารอะไรนะครับ ถูกต้องครับ โปรตีน หมู่ที่สองนะครับ ครับ คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่สามครับ เกลือแร่ครับ หมู่ที่สี่ครับ วิตามิน หมู่ที่ห้าครับ หมู่สุดท้ายก็คือให้ไขมันนั่นเอง เนื้อหาในวันนี้นะครับ จะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ พร้อมครับ เริ่มกันเลยครับ การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมตามหลักธงโภชนาการ ธงโภชนาการคืออะไร เราต้องมาเรียนรู้กันครับว่าธงโภชนาการเนี่ยคือ สิ่งที่ช่วยอธิบายครับ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโภชนบัญญัติ เก้า ประการสำหรับนำไปสู่การปฏิบัติในการรับประทานอาหาร เพื่อให้ได้สารอาหารที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย และที่สำคัญต้องเกิดประโยชน์ต่อร่างกายธงโภชนาการเป็นแนวทางในการกินให้เหมาะสมตามปริมาณในแต่ละวัน ซึ่งจะใช้หน่วยในการวัดที่นิยมใช้ในครัวเรือน ต่อกันเลยนะครับ ลักษณะธงโภชนาการ ธงโภชนาการจะเป็นลักษณะรูปสามเหลี่ยมโดยมีฐานเนี่ยอยู่ด้านบน แล้วปลายอยู่ด้านล่าง นักเรียนดูรูปภาพ เห็นรูปภาพสามเหลี่ยมสีฟ้าไหมครับ อันนี้คือลักษณะรูปสามเหลี่ยมปลายแหลม ซึ่งแสดงสัดส่วนในการรับประทานอาหาร เริ่มจากมากไปหาน้อย จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ชั้น หรือ สี่ ขั้น จะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆ ว่าปริมาณไหนควรกินเยอะ กินรอง และกินน้อยที่สุด ประเภทอาหารและสัดส่วนปริมาณอาหารตามธงโภชนาการ ธงโภชนาการครับ ขั้นที่หนึ่ง อาหารจำพวกข้าวหรือแป้ง ขั้นที่สอง ก็คือพวกผักและผลไม้ ขั้นที่สาม คือนม และเนื้อสัตว์ รวมถึงประเภท ถั่ว และขั้นที่สี่ ขั้นสุดท้ายคือ น้ำมัน น้ำตาล และเกลือ ถ้านักเรียนสังเกตดูดีๆ รูปภาพนี้แสดงถึง สัดส่วนในการ รับประทานอาหารเริ่มจากมากไปหาน้อย เราไปดูขั้นที่หนึ่งกันก่อนเลยครับ ขั้นที่หนึ่ง อาหารก็ได้แก่ประเภทแป้ง ข้าว สิ่งนี้เราต้องรับประทานปริมาณมากที่สุด เพราะจะให้สารหลักก็คือคาร์โบไฮเดรต ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะให้พลังงาน กับเรา เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ย เราต้องใช้พลังงาน ในการทำกิจกรรมต่างๆมากมาย อันนั้น ขั้นนี้ จะเป็นขั้นที่จำเป็นมากที่สุด เราถึงต้องกินปริมาณให้มากที่สุด แต่ต้องอยู่ในความพอดี ขั้นที่สองครับ ก็คือพืช ผัก ผลไม้ พยายามรับประทานปริมาณรองลงมา เพราะว่า ผักผลไม้เนี่ย จะให้วิตามิน เกลือแร่ และสำคัญจะมีกากใยอาหาร ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่าย พูดง่ายๆ ในขั้นนี้ จะเกี่ยวกับเรื่องของการให้ร่างกายของเรานั้น ทำงานเป็นปกติ ถ้านักเรียนสังเกตรูปภาพ สังเกตได้ว่าปริมาณผักกับผลไม้เนี่ย เขาให้เรา กินผัก มากกว่าผลไม้ เพราะว่าผลไม้เนี่ยจะมีน้ำตาล ถ้าเรากินมากไปอาจจะเป็นผลเสียต่อตัวเราได้ อันนั้น เขาจึงให้เราเน้น ในการกินผัก ขั้นที่สาม เนื้อสัตว์ นม ถั่ว ปริมาณพอเหมาะ เพื่อให้ได้รับสารอาหารโปรตีน เพราะว่า สารอาหารโปรตีนจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ขั้นที่สี่ น้ำมัน น้ำตาล เกลือ สิ่งเหล่านี้เราต้องรับประทานในปริมาณที่ น้อย หรือพูดง่ายๆคือ รับประทานเท่าที่จำเป็น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเรารับประทานมากจนเกินไป อาจจะมีผลเสีย ต่อร่างกายของเรา ทำให้เกิดเป็นโรคต่างๆ เช่น โรคอ้วน โรคไต โรคเบาหวาน เป็นต้น การกำหนดปริมาณอาหาร การตวงนับปริมาณอาหารจะใช้หน่วยแบบครัวเรือน หรือพูดง่ายๆคือใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนเป็นหน่วยในการวัด เริ่มจากทัพพี ใช้ตวงอาหารประเภทกลุ่มของข้าวแป้ง รวมถึงประเภทพวกผักต้มสุก และที่สำคัญบางคนอาจไม่เคยคิดนะครับว่าขนมปังหนึ่งแผ่นเนี่ยเท่ากับข้าวหนึ่งทัพพี ต่อไปหน่วยที่สองก็คือช้อนกินข้าว ใช้ตวงนับปริมาณกลุ่มอาหารประเภทพวกเนื้อสัตว์ นักเรียนดูรูปภาพครับ จะเป็นลักษณะช้อนสั้นหรือที่เราเรียกว่าช้อนกลางนั่นเอง แบบที่สามนะครับ ก็คือแบบส่วนหรือเป็นชิ้นใช้นับปริมาณอาหารกลุ่มผลไม้ ถ้านักเรียนดูรูปภาพ นักเรียนก็จะเห็นนะครับว่ากล้วยหอมเท่าไหร่ มะละกอกี่ชิ้น ฝรั่งกี่ผล ส้มโอกี่กีบ ชมพู่กี่ผล แอปเปิลกี่ผล อันนี้คือลักษณะการใช้ส่วนในการตวง ปริมาณที่ควรรับประทานในหนึ่งวันสำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบสาม ปี ก็คือตัวนักเรียนนั่นเอง ควรได้รับพลังงาน หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ ตอนนี้เรามาดูคำจำกัดความนิดนึงนะครับ แคลอรี่ คือ หน่วยที่ใช้ในการวัดค่าพลังงาน ใช้บอกค่าพลังงานที่เรารับเข้าไป จากการรับประทานอาหารในแต่ละชนิด โดย หนึ่ง แคลอรี่ ก็คือพลังงานที่ใช้ในร่างกาย หรือพลังงานที่เราได้รับจากอาหาร จะเรียกแทนหน่วยเป็นกิโลแคลอรี่ เพื่อบอกว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้นมีจำนวนพลังงานเท่าไหร่ และเราควรบริโภคอาหารชนิดใดเพื่อให้มีพลังงานที่เพียงพอกับความต้องการในแต่ละวัน คราวนี้ครับ เรามาดูตัวอย่างรายการอาหารของคนทั่วไปในหนึ่งวัน เริ่มจากในมื้อเช้าเขากินข้าวต้ม ผัดผักบุ้ง ไข่เจียว แล้วก็มีผลไม้นะครับ คือกล้วยน้ำว้า ส่วนมื้อกลางวัน เขาก็รับประทานก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แล้วก็มีผลไม้ก็คือฝรั่ง ส่วนอาหารว่างก็ได้แก่วุ้นกะทิ พอมาถึงมื้อเย็นครับ รับประทานข้าวสวยกับน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด ผักต้ม และมีผลไม้เช่นเดียวกันก็คือเงาะ การบริโภคอาหารครับที่ได้สัดส่วนและปริมาณ พอเหมาะ กับความต้องการของร่างกาย จะทำให้มีการเจริญเติบโตที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ หลักการเลือกรับประทานอาหารตามธงโภชนาการ เรามาดูครับ จากประเภทและสัดส่วนปริมาณอาหารตามธงโภชนาการ สามารถเลือกรับประทานได้ดังนี้ หนึ่ง ควรรับประทานอาหารหลากหลายชนิด และที่สำคัญต้องครบ ห้าหมู่ โดยรับประทานอาหารในแต่ละหมู่ หมุนเวียนกันไป พยายามอย่าให้มันซ้ำกัน สอง ยึดหลักการรับประทานอาหารแบบผักครึ่งหนึ่ง อย่างอื่นครึ่งหนึ่ง คือการรับประทานอาหารประเภทผักและผลไม้ให้ได้ปริมาณครึ่งหนึ่งของทุกมื้อ และรับประทานอาหารประเภทอื่นๆ อย่างละครึ่ง สาม รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย ตามเพศ ตามอายุ และที่สำคัญตามกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวัน บางคนอาจจะเป็นนักกีฬา อาจจะต้องกินมากกว่าคนอื่น สี่ การเลือกรับประทานอาหารไม่ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีรสจัด ห้า เครื่องดื่ม ควรที่จะเป็นนม หรือน้ำสะอาด พยายามหลีกเลี่ยงน้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ โภชนบัญญัติ เก้า ประการ โภชนบัญญัติ เก้า ประการ คือ การดูแลสุขภาพเพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง รู้จักเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โภชนบัญญัติ เก้า ประการ เป็นข้อบัญญัติที่กระทรวงสาธารณสุขจัดทำขึ้น เพื่อแนะนำให้ประชาชนนั้นรู้จักการรับประทานอาหารที่ถูกต้อง เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีข้อปฏิบัติในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทย โภชนบัญญัติ เก้า ประการ หนึ่ง กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย เพื่อให้ได้สารอาหารที่ร่างกายต้องการ อย่างครบถ้วน และมีน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดี ไม่อ้วนจนเกินไป หรือผอมจนเกินไป สอง กินข้าวเป็นหลัก สลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ เลือกกินข้าวกล้องแทนข้าวขาว เพราะว่าข้าวกล้องจะให้คุณค่าและใยอาหารมากกว่า สาม ยึดหลักการรับประทานอาหารแบบผักครึ่งหนึ่ง อย่างอื่นครึ่งหนึ่ง สี่ กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ ปลา เป็นโปรตีนคุณภาพดี ย่อยง่าย ส่วนไข่ก็หาซื้อได้ง่าย ส่วนเมล็ดถั่วแห้ง สามารถแทนเนื้อสัตว์ได้ เพราะอยู่ในกลุ่มของประเภทโปรตีน ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย เพราะว่านมจะช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรง รวมถึงฟันของเราด้วย เพราะว่าในนมมีสารแคลเซียมอยู่ หก กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร เพราะว่าถ้าเรากินอาหารประเภททอด ผัด หรือแกงกะทิมากจนเกินไป ก็จะมีผลเสียต่อร่างกาย ควรปรับเปลี่ยนมากินลักษณะอาหารประเภทต้ม นึ่ง ย่าง แต่ย่างเนี่ยอย่าให้มันไม่เกรียม เพราะว่าการที่เรากินอาหารที่ไม่เกรียม อาจจะมีผลต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดเป็นโรคมะเร็งได้ เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสชาติ หวานจัด เค็มจัด เพราะสิ่งเหล่านี้จะมีผลเสียต่อตัวเรา จะทำให้เกิดเป็นโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ กินเค็มมาก เสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคความดันโลหิตสูง อาจจะเป็นโรคไตได้ด้วย แปด กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน อาหารที่ไม่สุกและปนเปื้อนเชื้อโรคและสารเคมี เช่น มีส่วนผสมของสารบอแรกซ์ สารกันรา สารฟอกขาว ฟอร์มาลีน รวมถึงยาฆ่าแมลง เก้า งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคตับแข็ง โรคมะเร็งหลอดอาหาร และโรคร้ายจะตามมาอีกมากมาย อันนี้คือโภชนบัญญัติ เก้า ประการ ในวันนี้เราก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของธงโภชนาการ และโภชนบัญญัติ เก้า ประการ คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสุดท้ายนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนในการรับประทานอาหารตามธงโภชนาการ ตามวัยของนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกัน และที่สำคัญ นักเรียน อย่าลืมทำการบ้านนะครับ
หนูเพชรเดอะฮีโร่ตอนกินอาหารตามสัดส่วนนี้โภชนาการดีแน่นอน อืมอืมว้าอิ่มแล้วรีบไปเล่นดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กชายต้อมอ๋อคุณครูมีอะไรเหรอครับ ยังมาถามอีกทำไมในจานเธอถึงเหลือแต่ผัก ดูสิเนี่ย ต้นหอมชิ้นเล็กๆเธอยังเขี่ยทิ้งเลย ครูครับ ครูรู้ไหมครับว่าโลกกำลังเผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวน น้ำแข็งขั้วโลกกำลังละลาย ส่วนหนึ่งก็เพราะเราตัดต้นไม้นี่แหละครับ ฉะนั้นอย่าคิดว่ามันจะเป็นผักต้นเล็กๆ เราก็อย่าไปกินมันเลยนะฮะ เออ
สวัสดีครับคุณครูทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
ครูกำลังจะสอนให้ต้อมทานผักนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยคุยกับต้อมเองนะคะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ สาระดีๆแบบฮีโร่
เพื่อให้น้องๆเจริญเติบโตสมวัย ร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพอนามัยที่ดี ในหนึ่งวันเราควรกินอาหารตามสัดส่วนดังนี้ ข้าวหรืออาหารที่ทำจากแป้งนับรวมกันไม่เกินแปดทัพพี เนื้อสัตว์หกช้อนกินข้าว
ผัก สิบสอง ช้อนกินข้าว ผลไม้ปริมาณที่พอเหมาะเช่น ถ้าเป็นผลไม้ลูกเล็ก แปด ผล หรือผลไม้ขนาดกลาง หนึ่ง ผล หรือผลไม้ชิ้นพอดีคำ แปด คำ และก็อย่าลืม ดื่มนมจืดวันละ สอง แก้ว แล้วก็พวกน้ำมัน น้ำตาล เกลือ ก็กินแต่น้อยด้วยนะ
อ้อแล้วก็กินอาหารทอดให้น้อยลงที่สำคัญไม่เติมน้ำปลาน้ำตาลเพิ่มในอาหารที่กินด้วยนะ โดยทั้งหมดนี้ก็เฉลี่ยแบ่งกินให้ครบทุกมื้อ
แค่นี้ก็จะสุขภาพดีได้สารอาหารครบ
แล้วก็แข็งแรงแบบพวกเราด้วยไง
ได้ครับผม แต่ต้อมขอเปลี่ยนจากผักเป็นไก่ทอดได้ไหมฮะ
No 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 ห้ามต่อรองนะต้อม เพื่อสุขภาพของตัวเราเอง
โอเคครับอืม อืมอืมอืมรสชาติก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ได้อยู่ได้อยู่
อืม อย่าลืมนะ กินให้ครบ กินให้พอดี ตามสัดส่วนนี้โภชนาการดีแน่นอน สุขภาพดีจะได้มีพลังแบบฮีโร่ <laughs>